สวัสดีค่ะ วันศุกร์ที่ สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
นำบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง พระรัตนตรัยปกป้อง ทุกท่านนะคะ อ่าคุณลุงง่วนแล้วเหรอ
หาว
เมื่อเช้าจำได้ไหม เราใส่บาตรพระกี่รูป
เมื่อเช้าใส่บาตรพระสามลูก ถวายพระทหารสามลูก
แล้วก็วัดบ้านค่าย ใส่บาตรพระวัดบ้านค่ายทั้งสามรูปพอดีท่านเดินไล่
สามลูกเลย
ตามกันมาก็เลยนิมนต์พร้อมกันเลย แล้วก็ เมื่อเช้าก็ได้เสวนาธรรมกับท่านพระครู ก็เมื่อเช้านี้ก็ได้ เจอท่านนะนะ ถ้าเรา บางครั้งอะมาเช้าก็ได้เจอนะ เพราะว่าเรามาถึงวัดก็ ยังไม่ หกโมงครึ่งเลยนะ เมื่อเช้านี้
อ่า
ก็ท่านก็เมตตาอบรม สอนสอนการปฏิบัติธรรมการอะไรให้กับเราสองคนตายายเนี่ยแหละ เพราะว่าก็รู้ก็เลย สามฐานทุกข์สุขดิบ เขาเรียกว่าสนทนาธรรม ต่างๆ ส่วนใหญ่ป้าตาก็จะถามท่าน เอาละเดี๋ยวเราดู เส้นทางดีกว่านะ ว่าเราจะไปทางไหนกันดี เราก็ใช้เส้นทาง เดิมนะคะ ชากกอไผ่บึงต้นชัน ตาก็ให้ดู เส้นทางที่ มันติดเขาเนี่ย เมื่อเช้าคลึ้มหน่อยนะคุณลุงแดง
เออวันนี้อากาศดีอ่ะถอดแว่นตาออกเลยเพราะ วันนี้แดดไม่จัด
เช้าเช้า
วันนี้เด็กดีใจนะ
ใช่ วันนี้
วันนี้วันเออตามโรงเรียนก็จัดงานวันเด็ก
ตามโรงเรียนจัดงาน
พรุ่งนี้ก็ตามหน่วยราชการไอ้ตาม วันพรุ่งนี้พรุ่งนี้อะไรนะที่กรุงเทพก็
พรุ่งนี้ตามหน่วยข้าราชการ
อ่า ไปดู เรือรบไปดูอะไรที่สัตหีบคงจะเปิดเข้าอะนะเด็กนะ
ใช่ นั่นแหละ
ดู อ่าไปดูเรือไปดู กรุงเทพก็มีอะไรผมจำได้ว่าไปดูรถถัง
เออ สมัยตอนนั้นก็เขาดินก็เปิดให้เด็กเข้าเที่ยวฟรี
อ่า
เดี๋ยวนี้ไม่มีเขาดินแล้วไง ก็อดไปเลย นี่ ป้าตามีอะไรจะมาบอก ป้าตาเห็นคติธรรมอยู่ข้อหนึ่งนะ ข้อคิดดีๆบอก จะรู้จักสามีก็เวลาที่ภรรยาป่วย จะรู้จักภรรยาก็เวลาที่สามียากจน จะรู้จักลูก ลูกหลานนะก็เวลาพ่อแม่แก่ชรา ปู่ย่าตายายแก่ชรา จะรู้จักพี่น้องก็เวลาที่แบ่งมรดก เวลาคือคำตอบที่ดีที่สุด มันเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยนะ คนเราอ่ะ มันเป็นเช่นนั้นจริงๆ เนี่ยโอ้ยดูสิ โรงเรียนบ้านบึงต้นชันโอ้ย เด็กเต็มสนามเลยอ่ะ
อ่าผู้ปกครองก็มา
เขาก็จะมีเกมเกมเกมละเล่น
เก็บไม่เล่น
จำได้ไหมสมัยก่อนเราก็ทำแบบนี้นะตอนเรามีเด็กๆกันนะตอนรับส่งนักเรียน แล้วก็มีเกมละเล่น ตอนแรกสมัยก่อนเราจัดเราจัดเอ่อวันเสาร์ที่สอง ของปีใช่ไหมจับของขวัญเด็กรถนักเรียนอ่ะจับที่บ้านจับตามสถานที่ต่างๆที่เราเราไป
แต่ที่บ้านเนี่ยโอ้เยอะ
แล้วก็ที่วัด
อ่า
<laughs> แต่ทีนี้ว่าเด็กๆบอกว่าป้าตาครับ จัดก่อนปีเอ่อจัดก่อนวันเด็กได้ไหมครับเพราะว่าบางคนพ่อแม่เขาพาไปดูเรือลงเรือรบใช่ไหม
เที่ยวอ่าอ่า
เราก็เลยอ่าเริ่มเริ่มมา
จัดก่อน
เซนโยอัสสัมนี่เขาจะปิดวันที่ คริสต์มาสจนถึงปีใหม่อ่ะเราก็เลยบอกเอาอย่างนี้กันแล้วกันเราก็จัด จัดก่อนวันปีใหม่ใช่ไหม ก็เลยมาจัดวันคริสต์มาส ให้เด็กๆนั่นแหละมันก็เป็นความ โอ้เด็กเยอะมากบางทีก็ไป เด็กที่มาแต่ตัวนะคะก็จะมาจับฉลากมากินอาหาร
อ่าเราเลี้ยงข้าวเลี้ยงขนมเลี้ยง
แล้วก็ เลี้ยงขนมแล้วก็ไปวัดทำบุญเมื่อก่อนเราทำอย่างนี้ เราเก็บเงินของค่ารถนักเรียนเนี่ย หนึ่งเดือนใช่ไหมคะแต่วันเดือนธันวาเนี่ยมันเป็นเดือนที่เราเก็บนักเรียนเต็ม
อ่า
แล้วก็เราก็เอ่อ เดือนน่ะมันก็จะเป็นเดือนวันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบใช่ไหมเราเราเราเก็บหนึ่งเดือนแต่ทีนี้ว่าที่ที่ เซนโยอัสสัมเนี่ยเขาปิดยี่สิบห้า เราก็รับจากคุณมาหนึ่งเดือนแต่ส่วนไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยสตังค์ที่ห้าวันที่เหลือเนี่ยเราก็เอามาจับฉลากของขวัญเลี้ยงเด็กแล้วก็ทำบุญเราก็สอนให้ลูกท่านได้มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน แต่ก็มีผู้ปกครองบางคน บางคนนะคะแล้วไม่ได้ยากจนเลยแต่อันนั้นอ่ะเราก็ไม่เป็นไร เด็กนักเรียนทั้งหมดสามสิบสองคนมีผู้ปกครองอยู่หนึ่งคน บอกเราว่า อ่าเดือนนี้ วิ่งรถไม่เต็มไม่ไม่เต็มไม่เต็มเดือนนี่ครับทำไมเก็บ
เต็มเดือน
เต็ม เราก็เลยอธิบายให้เขาฟังเรื่องนี้แต่เราก็บอกเขาว่าแต่ไม่เป็นไรถ้าคุณพ่อ ต้องการตรงส่วนเนี้ย ต่อไปลูกคุณพ่อก็ขึ้นเป็นรายวันแบบรถสองแถวก็แล้วกัน
อ่า
เราก็คิดลูกเขาอะ ไปกลับเนี่ย จากเดิมเนี่ยเราคิดค่ารถนักเรียนสมัยก่อนน่ะหกร้อยบาท เราก็คิดลูกเขาว่า ขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยก็ขึ้นสามสิบ แล้วก็เย็นกลับก็สามสิบบาท
อ่า
ตกลงไหม ไม่ตกลง อย่าคิดเล็กคิดน้อยกับป้าตากับคุณลุงแดงเลย เราไม่เบียดเบียนเงินของใคร นี่เป็นสันดานของเราเลยนะ เราถึงบอกเลยว่า มันเป็นสันดานของเราเลยนะว่าเราไม่เอาเงินของใคร จะมากน้อยสักแค่ไหนเราไม่ไม่เอาอ่ะ เราถึงบอกว่า คิดผิด คิดผิดนะที่เข้าไปนั่นอ่ะ ผลปรากฏเขาก็ยอมทำตามไอ้นี่ เราเราไม่ว่านะ คือคิดเป็นคุณคิดเป็นรายวันก็แล้วกัน เออ ลูกคุณนั่ง เท่านี้ ไม่นั่งก็ไม่ต้องจ่าย ไม่นั่งก็ไม่ต้องเข้าไปรับ ก็เลยบอกเออรถเราคิดเป็นเดือน แล้วก็เลยคิดเล็กคิดน้อยอะนะ
อ่า
ไม่ต้องเอ่ยแล้วว่าเป็นใคร แต่ดูแล้ววิถีชีวิตเขาก็ไม่ได้ดีไปกว่านี้ เออบางคนนี่โอ้ไม่ นอกจากไอ้นี่นะ
บางคนถามว่าทำไมเก็บแค่นี้
เออทำไมเก็บแค่นี้
ทำไมคุ้มเหรอ
เราก็เลยบอกเออ หกร้อยจำได้เลยตอนนั้น แล้วก็ครั้งล่าสุดนะนะตอนที่เราวิ่งรถนักเรียนเราก็เก็บเท่าไหร่ตอนนั้นน้ำมันแพงมากเลยจำได้เลยว่าดีเซลลิตรละสี่สิบกว่าบาท เราก็ขึ้นมาตลอดเลยนะ ขึ้นเขาขึ้นกันเราก็ขึ้น ขึ้นมาจนเป็นเที่ยวละพัน ไปกลับนะ เออ ไปกลับพันหนึ่ง แล้วจนมาขึ้นตรง คุณลุงแดงวิ่งรถ สองสามคนไหมผู้ปกครองขึ้นมาเป็นพันสอง เดี๋ยวนี้เห็นว่าค่ารถสองพันกว่านะ
อ่า
แล้วก็เลยว่าเออ เราไม่ได้เอารวยนะ เราเอาว่าเออ อย่างน้อย น้องอิ่มก็ได้ ไปโรงเรียน แล้วก็มีลูกมีเพื่อนนั่งรถไปด้วยอย่างเงี้ย เราก็เลยเออ แต่คนเราอะนานาจิตตังบางคนก็ดีดี
อ่าตอนหลังเนี่ยผมสะเหลือกี่คนในที่ผมส่งอ่ะ
บางทีน่ะ ขึ้นขึ้น บางคนน่ะขึ้น
จนจน
เดี๋ยวที่คุณ
อ่า
บางคนน่ะ ขึ้นรถ เดือนหนึ่งเนี่ย ขึ้นไม่ถึงไม่ถึงสองอาทิตย์เนี่ยเขาก็ให้เต็มบอกไม่เป็นไรครับ แล้วก็โทรแจ้งด้วยนะ อ่ะ ถึงคุณลุงพูด
ตอนหลังที่จะเลิกวิ่งเนี่ยผมส่งจนเหลือกี่คนสามสี่คนยังไง
สุดท้ายเหลือคนเดียวเหรอ
อ่า
ตอนกลับกลับคนเดียว
สุดท้าย จน
เจ้าเหนือเหรอ
จน อ่าจนบอกว่าโอ้เกรงใจเลย เราส่งก็บอกแล้วเราเราก็บอกเราส่งเราส่งจน ส่งจนหมดอะ แต่เราไม่รับเพิ่มไง
เพราะว่าแต่แต่เราไม่รับเพิ่ม ตอนที่ว่าน้องอิ่มเรียนมหาลัยเนี่ย จริงๆอะตามข้อตกลงแล้วน้องอิ่มเข้าเรียนมหาลัยปีแรกเนี่ยป้าตากับคุณลุงแดงอะจะหยุดวิ่งรถนักเรียน แต่ทีนี้ว่าผู้ปกครองเด็ก
ขอร้อง
ให้แล้วนะ เราให้เด็กนักเรียนกลับกับคิวรถคนอื่นแล้วนะ แต่ผลปรากฏว่า
เด็กไม่ขึ้น
เด็กไม่ขึ้น ทุกคนโทรศัพท์มาบอกไม่ได้ป้าตาจะทิ้ง จะทิ้งกลางคันอย่างนี้ไม่ได้ อ้าวก็คุณลุงแดงก็ไปวิ่งแทน คุณลุงแดงเกษียณแล้วก็ไปวิ่งรถนักเรียนให้ป้าตา เสร็จแล้วก็วิ่งไปถึง เอ่อ เท่าไหร่นะ จนน้องอิ่มขึ้นอ่าผลปรากฏจนน้องอิ่ม
เดี๋ยวจบเลย
เอาอย่างนี้ก็เลยก็เลยตกลงกันว่าเราไม่รับเด็กเพิ่มนะแต่เราคือเด็กของเรามันจะเป็นลักษณะนี้ค่ะเป็นเป็นพี่เป็นน้อง บางทีพี่จบมหกไปแล้วเนี่ยน้องก็ยังอยู่มสอง เอ่อมหนึ่งมสองเราก็ต้องวิ่ง ให้คนสุดท้ายน่ะจบมหก ถูกไหมคะ ให้จบมหกหรือไม่จบมสามที่เขาไปต่อที่อื่นน่ะ เราเราแบบนี้เลยนะป้าตาคุณลุงแดงอ่ะโอ้ยยังบอกเลยว่า อยู่กันแบบ อยู่กันเหมือนญาติดีกว่า บางคนเนี่ยนะพ่อแม่ไปประชุม เอากระเป๋าเสื้อผ้ามา เอาชุดนักเรียนมาแล้วบอกไม่ต้องห่วงเราบอกเลยว่าเอามาได้แล้วตอนเช้าพี่อิ่มก็ถักผมให้น้องๆไปโรงเรียนได้มีอาหารเช้ามันเป็นความผูกพันน่ะ เรียกว่าเป็นความผูกพันดีกว่า เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าตรงบ้านช้างแล้วก็ปิดคลิปตรงนั้นนะคะ มันเป็นความผูกพันกันมาจนเรามีความรู้สึกว่าเออ เนี่ยแหละนะเราใช้ใจไง ใจแลกใจ จริงๆอ่ะคบป้าตาไม่ขาดทุนหรอกนะ เพราะว่าหนึ่งไม่ ได้อะไรจากใครก็ต้องคืนกลับไปให้เขานะไม่เคยได้อะไรจากใครมาฟรีๆเนี่ยทุกอย่าง ก็เลยบอก สีสวยเลยนะใบยาง เหมือนสีโดนไฟไหม้เลยเนาะ
ใช่
สีแบบ
เนี่ยอย่าให้โดนไฟนะพลึบเลยเนี่ย
เออใช่
ก็ถึงต้องกวาดร่องยางทำทำอะไรเครื่องทางกันไฟ เนี่ย ต้นยางตายแล้วหรือมาหลอกพวกขายว่า จับได้
เนี่ยแหละค่ะชีวิตของป้าตากับคุณลุงแดงนะคะในบั้นปลายชีวิตของเราเนี่ย สิ่งที่เหลือวันนี้ที่เราที่เรา เสวนาธรรมกับท่านพระครูบอกชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเราติดค้างใครมาในอดีตเราไม่รู้หรอกว่าใครเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราแต่ในขณะเนี้ย เราทำวันนี้ดีที่สุดแล้วถ้าพรุ่งนี้เรามีโอกาสได้ทำเราจะทำให้มันดีกว่าวันวานที่ผ่านมาท่านบอกอืมใช่เนี่ย เราสะสมไปทีละเล็กทีละน้อยตามสังขารของเรา ท่านก็เลยบอกอย่างตัวท่านน่ะท่านท่านท่านจะมาทำทีละเล็กละน้อยกับเราไม่ได้
อ่า
เพราะว่าท่านคือเรียกว่า คือถ้าเราเรียนอยู่อปตาเปรียบเทียบนี้ถ้าเราเรียนอยู่มหาลัย เราจะมาอ่านหนังสือวันละหน้าสองหน้าไม่ได้ เราก็จะต้องอ่านหนังสือให้มันได้มาก ใช่ไหมคะ ฉันใดก็ฉันนั้น แต่ป้าตากับคุณลุงแดงน่ะ ผ่านผ่านชีวิต การทำงานการเป็นนักลงนักเรียนมาหมดแล้ว ทีเนี้ยเวลาที่เราเหลืออยู่เนี่ย เราเพียงแต่ถนอมร่างกายของเราให้อยู่ในสภาพที่ยังใช้งานได้สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากชอบก็ กด ติดตามเราด้วยป้าตากับคุณลุงแดง ชีวิตประจำวันที่เห็นนะคะ อันไหนที่เป็นสาระดี ก็เอาไปปฏิบัติ เอาไปเรียนรู้ เอาไปทำตาม อันไหนที่ไม่ได้ดี ก็ฟังให้มันเป็นการบันเทิงเริงใจนะคะ เอาละค่ะป้าตากับคุณลุงแดงก็ต้องกล่าวคำว่า เส้นทางบุญของฉันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ